สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นสแลนอีกแล้วทุกคนเหมือนเดิมผมซื้อไซส์เดิมเลยนะครับสามคูณหกเมตรทุกคน อันนี้คือนะครับสแลนนะครับพรางแสงได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนสามคูณหกเมตรแค่สองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้อ่านะครับเจาะตาไก่นะครับแล้วก็เข้ามุมมาแบบนี้แบบนี้มาให้เรียบร้อยเลยทุกคนอ่านี่หนาประมาณนี้นะครับอ่าพรางแสงดีอยู่นะอ่านี่นะครับสแลน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสองร้อยกว่าบาทอันนี้คือไซส์สามคูณหกเมตรถ้าเข้าไปเลือกในที่ลิงก์ที่ผมให้ไว้เนี่ยนะครับถ้าใครอยากได้ไซส์อื่นนะครับกดลิงก์เข้าไปที่ผมจะให้ไว้ด้านล่างนี้นะแล้วก็ไปเลือกกันมันเขามีหลายไซส์หลายขนาดมากทุกคนแล้วก็ยังมีสีอื่นด้วยนะอันนี้เป็นสีดำเขาจะมีเป็นสีครีมก็มีนะครับสีเขียวก็มีนะทุกแบบเนี่ยก็คือจะเย็บขอบมาแบบนี้หมดเลยนะครับเย็บขอบมาเข้ามุมมาแบบนี้แล้วก็ตีตาไก่มาให้นะครับระยะการตีตาไก่ก็ประมาณหนึ่งเมตรทุกหนึ่งเมตรเนี่ยเขาจะตีตาไก่มาให้นะความยาวนะครับผมก็มาขึงบังแดดเหมือนเดิมนะครับผมคือมาอายุการใช้งานมันก็มีอยู่ประมาณหนึ่งนั่นแหละแต่เกิดมันโดนตากแดดเยอะๆประมาณปีสองปีเนี่ยมันก็จะมีอาการแบบเริ่มเปื่อยเริ่มขาดได้เหมือนกันนะตัวสแลนพวกนี้นะครับเพราะนั้นก็พอมันไม่แพงมากเนี่ยแล้วก็ได้ขนาดใหญ่ขนาดนี้ยังไงก็คุ้มนะครับใช้ปีสองปีก็ใช้ปีหนึ่งหาว่าก็คุ้มแล้วนะครับเอามาเอามาบังแดดเนี่ยนะครับทำให้ลดความร้อนของบ้านเพราะว่าผมฝั่งทิศตะวันตกเนี่ยตอนบ่ายเนี่ยมันปะทะแดดเต็มๆเลยนะผนังข้างบ้านผมเนี่ยนะครับถ้าไม่มีสแลนบังแดดเอาไว้เนี่ยโหผนังบ้านจะร้อนจัดมากนะครับเปิดแอร์เท่าไหร่ก็ไม่เย็นตั้งแต่ติดสแลนมาเนี่ยนะครับเปิดแอร์นี่เย็นขึ้นเยอะเลยทุกคนแล้วก็ค่าไฟก็ลดลงด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นะทุกคนผมก็ติดตั้งให้ดูเหมือนเดิมแล้วจะให้เปรียบเทียบดูเวลาที่แสงลงก็แสงลงจะจัดเนี่ยจะจะเทียบดูว่าพอมันผ่านสแลนแล้วเนี่ยมันมืดแค่ไหนนะครับผ่านไปนะมันกรองช่วยกรองแสงได้ดีทีเดียวเลยนะทุกคนบ้านใครโดนแดดจัดๆร้อนๆเนี่ยเอาลองหาเชือกขึงแล้วก็เอาสแลนไปคลุมเอาไว้ดูนะครับช่วยบังแดดได้เป็นอย่างดีนะทุกคนแล้วก็บางทีช่วงฝนตกเนี่ยนะครับน้ำมันก็ไม่สาดเข้ามาเต็มๆเพราะว่ามันโดนมันมาโดนสแลนกองเอาไว้ทีหนึ่งด้วยนะเออมันก็ไม่สาดผนังบ้านบางทีถ้าเกิดว่าฝนตกแรงๆด้านบ้านใครที่เป็นกระจกแบบกระจกเลื่อนเนี่ยมันไปโดนฝนที่สาดเข้ามาแรงๆเนี่ยน้ำมันซึมเข้าทางช่องหน้าต่างได้นะครับเพราะนั้นถ้าได้ตัวเป็นตัวสแลนมาช่วยคุมไว้ก็ช่วยบังช่วยกรองฝนไปได้อีกทีหนึ่งนะกรองได้ทั้งฝนกรองได้ทั้งแดดเลยนะครับฝนที่จะเข้าแรงๆก็มันก็จะเบาลงไปอ่าประมาณนี้นะครับที่ผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะทุกคนเข้าไปเลือกไซส์เลือกขนาดการอยากได้ไซส์ไหนนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ